เบี้ยบักฮุงหน่อย อันนี้เบี้ยผักกระเสก ตะไคร้เอาก็ได้ซ้ำนี่ นั่งไก่ไหลหอมห่วยห่วยเอ้ย มักพริกต้นเก่าได้ปีไก่นี่มึง เอากระโปง นึกว่าสิบ่รอด ยังให้อยู่เนี่ยต้นเก่าปีไก่ เขาให้ได้ซ้ำเนี่ย โอ้ยหน้าผักปังกำลังจะได้กินยอดแล้วเนี่ย ใบงามๆซะละ ปังอีแม่ส่งมาให้ ในมัน มันพริกเก่า ต้นมะเขือ นี่ เพิ่งเห็นดอก เนี่ยบัก บักฮุงบางแหน่มันโลน โอ้ยมันโลนออกมันเหี่ยข่อยมาตากแห้งไว้ มันละ ลงน้ำมันนี่ เกิด เดินหญ้า เฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินเบิดละผักเนี่ย หลายคัก ลกหญ้าเบิดมือวันนี้ดอนเนี่ย หกคักว่ามัน ป่าดงดิบ เบี้ยบักฮุงโอ้ยมันเบี้ยบักฮุง บัก บักเขีย สามดอกกลุ่มนี้ เบี้ยบักพริกพี่ล่ำเพิ่นเอาไหมานี่กับคา เห็นปงหนออีหยัง เบี้ยผักกระเสกกับเบี้ยบักฮุงเพิ่นนี่เด้ เนี่ย คาเพิ่นไหมาทางนี่ หว่านผักคะน้าไว้อีก ผักคะน้าน้อย อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้กินหาผักแพรว ปีนี้ป่วยข้างนอก โหระพา โหระพานี่เลย เออโหระพาก็ดี เด้ ปลูกไว้แก่ในเด้ เก็บแกงอยู่โหระพาก็ได้ อืม เอ้ย บ้านแก้ว กันนี่เด้มะเขือยังมีดอกอีกอยู่นี่เด้ ต้นหนึ่ง ของบุ้ง ลก ต้นจับใส่ทิ่มมันหลายหลาย ผักโหระพา งามหลายมันละอัวเบิด มันผักกระเสกหน่อย ตอนนี้ได้เป็นดอกอยู่บักเขียต้นนี้ อันนี้เขาให้ปลูกไว้ในบ้านแก้ว ขึ้นก้อเดียวนี่แหละ โอ้หอมเลยหอมไหม โหระพา ดอกฟิน หกหลายปลาเด็ดถอนถิ่ม งามบ่ ดอกใหญ่ครับ ต้นอันนี้โอ้ยอันโมเป็นหัวอายุงามหลาย จะได้กินมาแล้วเนี่ย อุ้ย ตกหญ้าอยู่เบิดมือซ้ำนี่ก็ดิเมื่อยย้อน โอเคเนาะจบข่าว จบมองดอกบักเขียพี่